ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CitytrailTalk Podcast ตอนที่ 236 วันนี้เราคุยกันเรื่อง Physiology Metrics for Runners ตัวชี้วัดทางสรีรวิทยาที่ช่วยให้ซ้อมฉลาดขึ้น ไม่ใช่หนักขึ้น ถ้าคุณมีนาฬิกา GPS มี Heart Rate มี VO2max มี HRV แต่ยังไม่แน่ใจว่าตัวเลขพวกนี้บอกอะไร ตอนนี้คือคู่มือแปลความหมายแบบนักวิ่งครับ แกนหลักของตอนนี้มี 3 หมวด 1. สถานะหัวใจ และการฟื้นตัว 2 เกณฑ์เมตาบอลิซึม และความเข้มข้น และ 3 ตัวชี้ วัดความทนทาน ระหว่างวิ่ง เราจะเริ่มจากสัญญาณพื้นฐานที่สุดที่บอกความพร้อมของร่างกาย HR ขณะพัก HR Recovery และ HRV จากนั้นไปต่อที่เกียร์ของเครื่องยนต์ VO2max Critical Speed และ Running Economy ท้ายตอนเราจะคุยเรื่องสัญญาณล้าที่ยังไม่ทันเจ็บ แต่ข้อมูลเริ่มเตือน เช่น Stride Length สั้นลง Cadence ตก และ Aerobic Decoupling เป้าหมายมีอย่างเดียวครับ ใช้ข้อมูลให้เห็นคอขวดของตัวเอง แล้วปรับซ้อมให้เหมาะกับสภาพจริงในแต่ละสัปดาห์ พร้อมแล้วไปเริ่มกันครับ
นักวิ่งส่วนใหญ่น่าจะคุ้นเคยดีนะคะ กับการดูตัวเลขบนนาฬิกา อย่างเช่น pace หรือว่า heart rate แต่ก็น่าจะมีคำถามที่ลึกไปกว่านั้นว่า เอ๊ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเครื่องยนต์ข้างในของเราเนี่ย มันทำงานเป็นยังไงกันแน่
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยครับ เพราะว่าหลายคนซ้อมวิ่งไป เหมือนพยายามจะขับรถให้เร็วขึ้น แต่ไม่เคยเหลือกไปดูเกจวัดความร้อนหรือว่ารอบเครื่องยนต์เลย สุดท้ายก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ที่ทำอยู่เนี่ย มันดีต่อเครื่องยนต์จริง ๆ หรือเรากำลังค่อยๆทำให้มันพังลงทีละนิดโดยไม่รู้ตัว
เหมือนกับว่าร่างกายเรามีเบาะแสเต็มไปหมดเลยนะคะ วันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึกกันดูว่าเราจะอ่านเบาะแสสำคัญสำคัญจากร่างกายเราได้ยังไงบ้าง โดยเราจะคุยกันใน 3 ประเด็นหลักๆ เลยค่ะ ก็คือ 1. สถานะของหัวใจและการฟื้นตัว 2. จุดเปลี่ยนการใช้พลังงาน หรือถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนเป็นระบบเกียร์ของเครื่องยนต์ และสุดท้ายคือเราจะเอาข้อมูลทั้งหมดนี้มาวางกลยุทธ์การซ้อมของเราได้ยังไง งั้นเรามาเริ่มกันที่เบาะแสแรกเลยดีกว่าค่ะ เรื่องของหัวใจ ซึ่งพื้นฐานที่สุดที่นาฬิกาทุกเรือนมีให้ ก็คือ heart rate สูงสุด หรือ HR max กับ heart rate ตอนพักหรือ HR rest แต่ที่ไปอ่านเจอมาเขาบอกว่าแค่สูตรหา HR max ที่เราคุ้นๆกันอย่าง 220 ลบอายุเนี่ย มันอาจจะเพี้ยนได้เยอะเลยเหรอคะ
ใช่เลยครับ คือข้อมูลชี้ว่าสูตรคลาสสิกอันนั้นนะครับ อาจจะคลาดเคลื่อนได้ถึง 11 BPM
โห
ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ เวลาเราเอาไปตั้งโซนหัวใจ มันอาจจะทำให้โซน 2 ที่เราคิดว่าเป็นโซน 2 กลายเป็นโซน 3 ไปเลยก็ได้ ปัจจุบันก็เลยมีสูตรที่แนะนำกันมากกว่า อย่างเช่นสูตรจิลิชที่ใช้ 207 ลบด้วย 0.7 คูณอายุ หรือถ้าเป็นสูตรสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะก็จะมีสูตรกุลทีครับ คือ 206 ลบด้วย 0.88 คูณอายุ ซึ่งจะให้ค่าที่แม่นยำกว่ามาก
โอ้โหแค่จุดเริ่มต้นก็ต่างกันแล้วนะคะ แล้วส่วน HRS หรือชีพจรตอนพัก อันนี้พอจะเข้าใจว่ายิ่งต่ำยิ่งฟิต แต่ที่น่าสนใจคือเขาบอกว่าอย่าไปดูเป็นตัวเลขรายวัน แต่ให้ดูเป็นแนวโน้ม ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ประเด็นสำคัญไม่ใช่ว่าวันนี้ค่า HRS ของเราคือ 45 หรือ 48 แต่คือการที่จู่ๆวันนี้มันกระโดดขึ้นไป 5-10 BPM จากค่าเฉลี่ยปกติของเราในสัปดาห์ที่แล้ว อันนั้นนะครับคือธงแดงเตือนอันใหญ่เลย ว่าร่างกายกำลังต่อสู้อยู่กับอะไรบางอย่าง อาจจะความเครียดสะสมจากการซ้อมหนักไป นอนไม่พอหรือแม้กระทั่งกำลังจะไม่สบาย อันค่ะ
คือ Heart Rate Recovery หรือ HRR ที่นาฬิกาจะวัดหลังเราวิ่งเสร็จ มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
ค่า HRR เนี่ยครับ คือตัวชี้วัดความสามารถของระบบประสาทพักผ่อน หรือ parasympathetic ว่ามันกลับมาควบคุมร่างกายได้เร็วแค่ไหน หลังจากเราออกกำลังกายหนักๆ ลองนึกภาพตามนะครับ ตอนเราวิ่งร่างกายจะอยู่ในโหมดสู้หรือหนี พอเราหยุดปุ๊บ ร่างกายที่ฟิตเนี่ย จะสลับกลับมาโหมดพักผ่อนได้เร็วมาก หัวใจก็จะเต้นช้าลงเร็วตามไปด้วย
ในข้อมูลที่ได้มาเขามีตัวเลขที่ชัดเจนมากเลยนะคะ บอกว่าถ้าภายใน 1 นาทีหลังหยุดวิ่ง หัวใจเราเต้นช้าลงได้มากกว่า 30 ครั้ง ถือว่าสุดยอดมาก แต่ถ้าน้อยกว่า 12 ครั้งนี่คือสัญญาณเตือน แต่เดี๋ยวนะคะ ถ้ามันฟื้นตัวช้า มันแปลว่าเราซ้อมหนักไม่พอ หรือว่าเราซ้อมหนักเกินไปกันแน่คะมันดูย้อนแย้งนิดๆ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะมันเป็นไปได้ทั้งสองอย่างเลย ถ้าเราเป็นมือใหม่ที่พื้นฐานแอโรบิกยังไม่ดีเนี่ย ค่า HRR ก็อาจจะต่ำเป็นปกติอยู่แล้ว แต่สำหรับนักวิ่งที่ซ้อมมาสักพักแล้วจู่ๆค่า HRR ตกลงมา มันมักจะเป็นสัญญาณของภาวะล้าสะสมครับ คือร่างกายเครียดเกินไปจนระบบประสาทมันค้างอยู่ในโหมดสู้หรือหนี ไม่ยอมสลับกลับมาพักผ่อนง่ายๆ
โอ้เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องดูบริบทของตัวเองเป็นหลักนั่นเอง ทีนี้มาถึงค่าที่ดูซับซ้อนที่สุดในกลุ่มนี้เลยค่ะ Heart Rate Variability หรือ HRV เห็นนักวิ่งคุยกันเรื่องนี้เยอะมาก ตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่คะ
ถ้าจะอธิบายให้ง่ายที่สุดนะครับ HRV ไม่ได้วัดว่าหัวใจเต้นเร็วแค่ไหน แต่วัดความไม่สม่ำเสมอของจังหวะระหว่างการเต้นของหัวใจแต่ละครั้ง ซึ่งความไม่สม่ำเสมอที่ว่าเนี่ยเป็นเรื่องดีนะครับ มันบ่งบอกว่าระบบประสาทอัตโนมัติของเรายืดหยุ่น แล้วก็พร้อมปรับตัวต่อความเครียดได้ดีแค่ไหน
หมายความว่าถ้าค่า HRV เราสูง ก็แปลว่าร่างกายพร้อมรับมือกับการซ้อมหนักในวันนั้น
โดยหลักการแล้วก็เป็นแบบนั้นครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องย้ำเสมอนะครับ คือห้ามเอาค่า HRV ของเราไปเทียบกับคนอื่นเด็ดขาด เพราะว่าค่าพื้นฐานแต่ละคนไม่เท่ากันเลย สิ่งที่เราต้องทำคือดูแนวโน้มของตัวเองเทียบกับค่าเฉลี่ยในช่วงเดือน 2 เดือนที่ผ่านมา ถ้ากราฟมันดิ่งลงต่อเนื่องหลายวัน อันนั้นเป็นสัญญาณชัดเจนว่าร่างกายกำลังตะโกนบอกเราว่า ฉันเครียดเกินไปแล้วนะ พักบ้าง
ชัดเจนเลยค่ะ เหมือนมีอีกหนึ่งสัญญาณเตือนภัยที่ละเอียดขึ้นมาอีกระดับ มาถึงเบาะแสสุดท้ายในหมวดนี้ ที่เรียกว่า aerobic decoupling หรือภาวะหัวใจลอย แค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วค่ะ มันคืออะไรคะ
มันคือปรากฏการณ์ที่ heart rate ของเราค่อยๆ ไต่ระดับสูงขึ้นเรื่อยๆ ครับ ทั้งๆที่เราพยายามวิ่งด้วยความเร็วเท่าเดิมตลอดทาง ลองนึกภาพเวลาเราวิ่ง long run ยาวๆ ช่วงท้ายๆ เราจะรู้สึกว่าต้องใช้ความพยายามมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อคุม pace เดิม นั่นแหละครับ หัวใจมันทำงานหนักขึ้นเพราะความร้อนสะสม การขาดน้ำหรือการใช้พลังงานไปเยอะ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าระดับไหนคือดีหรือไม่ดี
ในข้อมูลเขามีเกณฑ์ที่ชัดเจนเลยครับ เขาบอกว่าให้ลองวิ่งยาวๆ สบายๆ สัก 60 ถึง 90 นาที แล้วเอา HR เฉลี่ยของครึ่งหลัง มาลบด้วย HR เฉลี่ยของครึ่งแรก แล้วหารด้วย HR เฉลี่ยของครึ่งแรกอีกทีหนึ่ง ถ้าผลลัพธ์ออกมาน้อยกว่า 5%นี่ถือว่ายอดเยี่ยมมาก แสดงว่าเรามีพื้นฐานแอโรบิกที่แข็งแกร่งสุดๆ แต่ถ้ามันพุ่งไปถึง 10%หรือมากกว่านั้น นั่นเป็นสัญญาณว่าฐานความทนทานของเราอาจจะยังไม่ดีพอครับ
พอเข้าใจเรื่องการฟื้นตัวและฐานความทนทานของหัวใจแล้ว มันก็ทำให้สงสัยต่อนะคะว่า แล้วตัวพละกำลังจริง ๆ ของเครื่องยนต์ล่ะ เราจะวัดมันยังไง มันใช่เรื่อง VO2max ที่คนพูดถึงกันบ่อยๆ หรือเปล่าคะ
ก็มาถึงส่วนที่ 2 ของเราพอดีเลยครับ เรื่องของขนาดและระบบเกียร์ของเครื่องยนต์ ซึ่ง VO2max ก็คือตัวชี้วัดขนาดของเครื่องยนต์นั่นเอง มันคือความสามารถสูงสุดที่ร่างกายจะนำออกซิเจนไปใช้ได้ในระหว่างการออกกำลังกายที่หนักที่สุด ถ้าให้เห็นภาพนะครับ คนทั่วไปอาจมีค่าราวๆ 35-40 ส่วนนักวิ่ง elite อาจสูงได้ถึง 80-85 เลยทีเดียว
แต่ในข้อมูลก็เตือนไว้นะคะว่า การมี VO2max สูงไม่ได้การันตีว่าเราจะวิ่งเร็วกว่าคนอื่นเสมอไป ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคะ
เพราะว่า VO2 max เป็นแค่เพดานของศักยภาพครับ มันเหมือนรถที่มีเครื่องยนต์ 500 แรงม้า แต่ถ้าคนขับเข้าเกียร์ไม่เป็น หรือรถมี Aerodynamics ที่แย่ มันก็อาจจะวิ่งแพ้รถ 300 แรงม้าที่ถูกปรับจูนมาอย่างดีละได้ ปัจจัยอื่นอย่างเช่น lactate threshold หรือความประหยัดในการใช้พลังงาน หรือ running economy ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย
น่าสนใจมากค่ะ และในหมวดนี้มีอีก 2 ค่าที่ดูจะ advance ขึ้นไปอีก แต่สำคัญมาก คือ Critical Speed หรือ CS และ D prime หรือ D prime สองค่านี้คืออะไรคะ
สองค่านี้ทำงานคู่กันเพื่อบอกโปรไฟล์เครื่องยนต์ของเราครับ ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะครับ Critical Speed หรือ CS คือความเร็วสูงสุดที่เราสามารถวิ่งต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆ โดยที่ร่างกายยังอยู่ในสภาวะสมดุล
ส่วน D prime หรือ D prime ก็เหมือนแบตเตอรี่สำรองที่ให้พลังงานแบบไม่ใช้ออกซิเจน ซึ่งเรามีอยู่อย่างจำกัด และจะถูกดึงมาใช้เมื่อเราวิ่งเร็วกว่าค่า CS ของเรา
ในข้อมูลมีเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลยค่ะ เขาบอกว่านักวิ่งมาราธอนจะเหมือนเครื่องยนต์ดีเซล คือมีค่า CS สูงมาก วิ่งเร็วคงที่ด้วยนานๆ แต่แบตเตอรี่สำรองหรือ D star อาจจะไม่สูง ในขณะที่นักวิ่ง 5K จะเหมือนเครื่องยนต์เทอร์โบ ที่มี D star สูงมาก ระเบิดพลังงานได้รุนแรงในช่วงสั้นๆ แต่ถ้าใช้หมดก็จะหมดแรงทันทีเลย
การเปรียบเทียบนั้นชัดเจนมากครับ และมันนำไปสู่การวางแผนการซ้อม และการแข่งขันที่ชาญฉลาดขึ้น
แสดงว่าถ้ารู้ค่า CS กับ D star ของตัวเอง เราก็แทบจะวางแผนการวิ่งแซงคู่แข่งในโค้งสุดท้ายได้เลยสิคะ ว่าแบตเตอรี่สำรองของเรามีพอจะกระชากหนีได้กี่วินาทีหรือกี่เมตร
ถูกต้องเลยครับ มันทำให้เราเข้าใจ limit ของตัวเองอย่างถ่องแท้ นักวิ่งที่มี D star สูง อาจจะมั่นใจที่จะกระชากหนีในช่วง 400 เมตรสุดท้าย เพราะรู้ว่ามีพลังงานสำรองพอ แต่ถ้านักวิ่งแบบดีเซล พยายามทำแบบเดียวกัน อาจจะหมดแรงตั้งแต่ 200 เมตรแรกด้วยซ้ำ การเข้าใจโปรไฟล์เครื่องยนต์ของตัวเอง จึงเป็นกุญแจสำคัญในการดึงศักยภาพสูงสุดออกมาครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราเหมือนจะรู้จักเครื่องยนต์ของเราดีขึ้นมากแล้ว ทั้งระบบหล่อเย็น ระบบเกียร์ และขนาดของมัน แต่ทีนี้ถ้าเกิดไฟ check engine มันเตือนขึ้นมาล่ะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าต้องซ่อมตรงไหน นี่คงเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดแล้ว คือการเอาข้อมูลทั้งหมดมาวางกลยุทธ์
ใช่ครับ นี่คือส่วนของ Bottleneck Strategy หรือการหาคอขวดของสมรรถภาพเรา เราไม่ต้องเดาสุ่มอีกต่อไป แต่ใช้ข้อมูลเป็นตัวนำทาง
งั้นลองยกตัวอย่างสถานการณ์หน่อยค่ะ สมมุติว่าเป็นนักวิ่งที่ซ้อมมาสักพักแล้ว แต่รู้สึกว่า VO2 max มันไม่ขยับขึ้นเลย ยังอยู่ที่เดิมตลอด แบบนี้ควรทำยังไงคะ
ถ้าคอขวดคือ VO2 max ที่ไม่พัฒนา นั่นแปลว่าเราอาจจะยังไม่ได้กระตุ้นร่างกายให้ไปถึงเพดานสูงสุดบ่อยพอ กลยุทธ์ที่แนะนำก็คือการเพิ่มการซ้อมที่มีความหนักสูงๆเข้าไปครับ เช่นการซ้อมแบบ interval ที่ความเร็วใกล้เคียงกับเพดาน VO2 max ของเรา เพื่อไปบอกร่างกายว่า เฮ้ นายต้องขยายเพดานได้แล้วนะ
แล้วถ้าเป็นอีกกรณีหนึ่งล่ะคะ ปัญหาคือเวลาวิ่งยาวทีไร ค่า decoupling มันสูงเกิน 10%ตลอดเลย ทั้งที่พยายามคุม pace แล้ว
อาการแบบนั้นเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่า ฐานแอโรบิกของเรายังไม่แข็งแรงพอ เครื่องยนต์ของเราอาจจะแรง แต่ระบบระบายความร้อนยังไม่ดีพอที่จะวิ่งนานๆได้ วิธีแก้ก็ตรงไปตรงมามากครับ คือต้องกลับไปให้ความสำคัญกับการวิ่งช้าๆ สบายๆ ในโซน 2 ให้มากขึ้น อาจจะเพิ่มสัดส่วนการวิ่งโซน 2 ในตารางซ้อม เพื่อสร้างฐานความทนทานให้แน่นขึ้นก่อน
แล้วถ้าเป็นปัญหาที่ละเอียดอ่อนอย่าง HRV ที่ค่ามันต่ำต่อเนื่องหลายวันล่ะคะ แบบนี้ควรจะทำยังไง
นี่เป็นสัญญาณเตือนที่ร่างกายส่งมาโดยตรงเลยครับ ว่าระบบประสาทกำลังเครียดเกินไป ไม่ว่าจะมาจากเรื่องซ้อมหรือเรื่องงานก็ตาม ร่างกายมันไม่แยกแยะหรอกครับว่าเครียดจากอะไร ทางแก้ในกรณีนี้คือต้องลดครับ ลดความหนักของการซ้อมลง หรือเพิ่มวันพัก เพิ่มวันซ้อมเบาๆ เพื่อให้ระบบประสาทได้ฟื้นตัวกลับสู่สมดุล
ฟังดูแล้ว หัวใจสำคัญของเรื่องนี้ทั้งหมดก็คือการสร้างสมดุลนี้เองนะคะ
ถูกต้องที่สุดเลยครับ นักวิ่งที่เก่งที่สุดไม่ใช่คนที่ซ้อมหนักที่สุด แต่คือคนที่สามารถสร้างสมดุลระหว่างปริมาณการซ้อมที่ใส่เข้าไปกับขีดจำกัด และความพร้อมของเครื่องยนต์ภายในร่างกาย ได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดต่างหาก
สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดจากการคุยกันวันนี้สำหรับตัวดิฉันเองก็คือ มันเปลี่ยนมุมมองไปเลยค่ะว่า นาฬิกาที่เราใส่อยู่ มันไม่ได้กำลังบอกเราว่าเราฟิตแค่ไหน แต่มันกำลังกระซิบเตือนเราในทุกๆเช้าว่า วันนี้ร่างกายเราพร้อมจะรับมือกับการซ้อมแค่ไหน การเปลี่ยนมุมมองแค่นี้ก็เปลี่ยนทุกอย่างแล้ว
เป็นการสรุปที่ยอดเยี่ยมมากครับ และอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยข้อคิดนี้ว่า ข้อมูลหรือตัวเลขต่างๆ ที่เราเห็นบนนาฬิกา มันไม่ได้ทำให้เราเก่งขึ้นโดยอัตโนมัติ แต่การตีความข้อมูลให้ถูกต้อง เพื่อนำไปปรับการซ้อมต่างหาก ที่จะเปลี่ยนการซ้อมธรรมดาธรรมดาของเรา ให้กลายเป็นการซ้อมที่ชาญฉลาด และมีประสิทธิภาพอย่างแท้จริง
และนี่คือการเจาะลึกในหัวข้อ การวัดค่าทางสรีรวิทยาสำหรับนักวิ่งค่ะ
และนี่คือ CitytrailTalk EP 236 Physiology Metrics for Runners ก่อนปิดตอนสรุป 3 key สำคัญที่อยากให้คุณจำไว้ครับ 1. อย่าดูตัวเลขแบบวันต่อวัน ให้ดูเป็นแนวโน้ม โดยเฉพาะ HR ขณะพักกับ HRV 2. เครื่องยนต์มีทั้งเพดานและความประหยัด VO2 max คือเพดาน แต่ Critical Speed และ Running Economy คือสิ่งที่ทำให้คุณรักษา pace ได้จริง 3. สัญญาณล้าจะมาในฟอร์มที่เนียนมาก เช่น หัวใจไหลขึ้นทั้งที่ pace คงที่ หรือ Stride Length สั้นลงมากกว่า 5%เห็นเมื่อไรให้ลดความเสี่ยงก่อนเจ็บ การบ้านสัปดาห์นี้สร้าง baseline ของตัวเอง จด HR ขณะพัก และ HRV อย่างน้อย 14 วัน แล้วเทียบกับความรู้สึกและคุณภาพการนอน ถ้าชอบแนว Data Driven แบบนี้ ฝากกดติดตาม CitytrailTalk และคอมเมนต์มาหน่อยว่า คุณอยากให้เราช่วย แปลค่าตัวไหนที่สุด HRV VO2 max หรือ Aerobic Decoupling แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ